คือคนหนุ่มสมัยนั้นมันก็สามสิบกว่านะปรีดีก็สามสิบกว่า แต่เยาวชนสมัยนี้มันยี่สิบกว่านะครับ แล้วถามว่าอุดมการณ์เนี่ยมันก็คงมีเหมือนกันคำถามอะไรมันก็เลยกลับมาที่เก้าสิบเอ็ดปีเนี่ยการการเปลี่ยนแปลงการปกครองเมื่อวันที่ยี่สิบสี่มิถุนาเนี่ยมันมันจบไปยังเช่นเราเปลี่ยนจากราชาธิปไตยมาเป็นกษัตริย์ภายใต้รัฐธรรมนูญหรือระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขเนี่ยมันเปลี่ยนจบหรือยังหรือมันจะเป็นแค่การปฏิวัติที่ยังไม่สิ้นสุด
คุณกำลังจะรักษาทั้งคู่นะไม่ให้อะไรหายไปเลยประชาธิปไตยก็จะเอาประชาชนเป็นอำนาจสูงสุดก็จะเอาสถาบันกษัตริย์ก็จะรักษาไปด้วยทีนี้มันจะทำยังไงแล้วอยู่ในแผ่นดินเดียวกันด้วยเอาของใหม่กับของเก่ามาผสมผสานกันแล้วสถาปนาเป็นระบอบการปกครองแบบนี้จึงเป็นเรื่องยากอยู่เองที่มันจะปรับ ให้ได้นะครับจะเห็นได้ว่าในท้ายที่สุด สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ต่อเนื่องยาวมาเนี่ยปัญหามันคือเรื่องอะไรมันคือเรื่องการจัดวางตำแหน่งแห่งที่ของสถาบันกษัตริย์ให้สอดคล้องกับหลักการประชาธิปไตยซึ่งผมเชื่อว่าตั้งแต่ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า จนวันนี้ยังไม่จบ